พูดได้ไหม เทนฮากยอมรับแมนยูไม่ใช่ทีมชั้นนำแล้ว เผย3ปัจจัยรอวันกลับมาผงาด เทนฮากยอมรับแล้วแมนยูไม่ใช่ทีมชั้นนำ แต่ยังเผย3ปัจจัยรอวันกลับมาผงาด หลังหล่นอันดับ 8 พรีเมียร์ลีก เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด ซึ่งออกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-2 ทำให้ปีศาจแดงหล่นไปอยู่อันดับ 8 แล้ว มี 28 คะแนนจาก 18 นัด และแพ้ไปแล้วถึง 13 ครั้งจาก 26 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ เท่ากับที่แพ้ตลอดทั้งซีซั่นก่อน ซึ่งลงสนามไปทั้งสิ้น 62 เกม ด้านเอริก เทนฮากยอมรับแล้วว่าแมนยูไนเต็ดไม่ใช่ทีมชั้นนำในเวลานี้ หลังจากทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐาน โดยเขาได้กล่าวว่า ตอนนี้เราไม่ใช่ทีมชั้นนำ แต่เราได้เห็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า การเจอกับทีมจ่าฝูงของลีกนี้ เสมอลิเวอร์พูล 0-0 เป็นอย่างไร แม้เราทำประตูใส่ไม่ได้ แต่เราก็มีโอกาสที่ดีที่สุดในเกมนั้น วันนั้นเราตั้งรับได้ดีมากตลอด 90 นาที นั่นจะต้องเป็นมาตรฐานของเราเสมอ เหมือนกับที่เราทำที่นั่น คุณต้องทำแบบนั้นให้ได้ ในทุกเกมที่ลงสนาม อย่างไรก็ตาม เทนฮากยังเชื่อว่าแมนยูจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง โดย3ปัจจัยที่ว่าในปี 2023 เราคว้าแชมป์ลีกคัพ คาราบาวคัพ เราได้เล่น FA คัพรอบชิงชนะเลิศ เราจบอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีก มันมีผลงานที่เป็นไฮไลท์สำคัญอยู่บ้าง แต่เราทำผลงานได้ดีเกินคาด แต่สำหรับเวลานี้เราทำผลงานได้ไม่ดีนัก โดย 3 ปัจจัยที่แมนยูจะกลับมาขึ้นฟอร์มเก่ง มันมีหลายประการ ซึ่งเรามีผู้เล่นบาดเจ็บมากมาย ดังนั้นทีมจะดีขึ้นกว่านี้ หากได้ผู้เล่นที่บาดเจ็บกลับมา แล้วเราต้องใจเย็น ร่วมมือกัน ยึดมั่นในแผน เราต้องทำมันร่วมกัน เทนฮากกล่าว ไม่เอาไว้ แมนยูกาชื่อ 6 นักเตะขายทิ้งทันทีมกราคม รวมมูลค่า 3.5 พันล้านบาท แมนยูไนเต็ดเตรียมขายทิ้ง 6 นักเตะทันที เดือนมกราคมนี้ เพื่อเงินจำนวน 80 ล้านปอนด์ หวังนำมาเสริมทัพต่อไป ความเคลื่อนไหวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังผ่านมา 18 นัด มี 28 คะแนน โดยเพิ่งบุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-2 ทำให้ไม่สามารถยิงประตูคู่แข่งได้ 4 นัดติด เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1992 อย่างไรก็ตามฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อฟุตบอลดังรายงานว่าปีศาจแดงพร้อมขาย 6 นักเตะทิ้งทันทีในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยหวังจะได้เงิน 80 ล้านปอนด์เพื่อสมทบทุนซื้อนักเตะเป้าหมายคนใหม่ของเอริก เทนฮากและจะทำทุกอย่างสอดคล้องกับกฎการเงิน เพื่อไม่ให้ละเมิดเหมือนกรณีของเอเวอร์ตันที่โดนตัดไปถึง 10 คะแนน จนมีช่วงที่หล่นไปรั้งในโซนตกชั้น ซึ่ง 6 นักเตะของทีมประกอบไปด้วยราฟาเอล วาราน คาซิมิลู อองโตนี่ มาร์ซิยาล คริสเตียน อีริกเซน เจดอน ซานโช และดอนนี่ เฟอร์เดแบก ซึ่งรายหลังสุดนี้เตรียมย้ายไปเล่นให้กับไอทักแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว